สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกมลายเกมเศรษฐีนะครับ ก็ตอนนี้เกมเศรษฐีมีอัปเดตตัวละครตัวใหม่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวชื่อตัวละครใดเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ชื่อว่านักบินมาริอาโน่นะครับ มีทั้ง S บวกแล้วก็คลาส S นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็สามารถสะสมการ์ดได้เลยนะครับ ทั้งหมด สี่ ใบนะครับมาริอาโน่ S บวกเอ้ยนักบินมาริอาโน่ S บวกนะครับสิ่งที่สิ่งที่ต้องการคือมาริอาโน่ S บวก นักบินมาริอาโน่คลาส S ยูล่าคลาส S แล้วก็วิกตอเรียคลาส S นะครับ ส่วนนักบินมาริอาโน่คลาส S นะครับ S ธรรมดานะครับ สิ่งที่ต้องการคือมาริอาโน่คลาส S เงาของมาริอาโน่คลาส A แซลลี่คลาส A บวก แล้วก็ซานติโน่คลาส A บวกนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของนักบินมาริอาโน่กันนะครับ ว่ามีความสามารถอะไรยังไงบ้างนะครับ อ่านี่ไม่ใช่ครับ นี่เลยนะครับ มาดูที่นักบินมาริอาโน่ S บวกกันก่อนเลยนะครับ ส่วนลดค่าผ่านทาง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชนะเกมโบนัส หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายถูกลง สี่สิบ นะครับ โอกาสทอง หกสิบสาม ค่าก่อสร้างถูก ห้าสิบสี่ การควบคุมลูกเต๋า เจ็ดสิบห้า ส่วนลดการซื้อต่อ ห้าสิบหก นะครับ สมบัตินะครับ ที่มากับตัวนะครับ ก็คือโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เดินไกล สอง เท่าของจำนวนแต้มที่ทอยครั้งแรกนะครับอ่ารู้สึกเหมือนจะมีบอกแค่ S บวก เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ว่ามีนักบินมาริอาโน่คลาส S บอกไว้หรือเปล่านะครับอ่ารู้สึกจะไม่มีนะครับ ก็บอกไว้แต่แค่คลาส S บวกนะครับอ่าเรามาดูเรื่องของจี้เครื่องรางกันบ้างนะครับ จี้เครื่องรางของนักบินมาริอาโน่นะครับ นี่เลยนะครับ น่าจะนี่ก็นี่ก็เป็นสมบัติที่ติดมากับตัวเนี่ยเนี่ยครับ เมื่ออัปเกรดสูงสุดนะครับ โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เดินไกลสองเท่าของจำนวนแต้มที่ทอยครั้งแรกนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นสมบัติของนักบินมาริอาโน่นะครับ ก็ใครที่อยากได้นะครับ นักบินมาริอาโน่ S บวกหรือคลาส S นะครับ ก็ไปสะสมการ์ดกันได้นะครับ ในอัลบั้มนะครับ นี่ต้องหาให้ได้ตามที่ที่บอกไว้นะครับ ที่ในรายการบอกไว้นะครับ ก็มีทั้งมีนักบินมาริอาโน่คลาส S แล้วก็นักบินมาริอาโน่คลาส S บวกนะครับ แล้วก็แถมพิเศษนะครับ ได้การ์ดตัวละครพิเศษนะครับคลาส S นะครับรับสองร้อยเพชรนะครับได้การ์ดตัวละครพิเศษ S บวกรับไปเลยสามร้อยเพชรนะครับเอาแล้วนะครับก็ ก็สำหรับ จบการรีวิวตัวละครใหม่ที่เรียบร้อยแล้วก็ใครที่อยากได้ก็ลองสะสมการ์ดแล้วก็ไปแลกมาริอาโนได้ในอัลบั้มนะครับวันนี้รายเกมเศรษฐีก็ขอจบไว้เท่านี้ก็แล้วกันพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ